สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ นายพุทธบุตรหนูอย่างนะฮะ วันนี้จะมาแกะกล่อง ไมโครโฟนเหน็บเสื้อนะครับ จากค่าย Audio Technica นะฮะ หรือว่าเออที่เขาเรียกว่า Lavalier Microphone นะฮะ มันเป็น Lavalier ยังไง คือในอดีตเนี่ย ในโบราณเนี่ย ไมค์เหน็บเสื้อจะไม่เล็กๆอย่างนี้ครับ เขาจะเป็นแบบตัวเบ้อเร่อเลยมาห้อยคออยู่นะ แล้วก็จิ้มเข้าปากอีกที เขาเลยเรียกว่า Lavalier แต่ว่ายุคใหม่ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ เล็กนิดเดียวนะ ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดนะฮะ รุ่น เอ ที อาร์ สามสามห้าศูนย์ นะครับ ถ้าคุณสั่งที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ถ้าซื้อในไทยก็ราคาจะสูงกว่าหน่อยนะ โอเค ไม่มากความ แกะดูกัน อืม ดึงออกมา ได้หน้าตาประมาณนี้ สายยาวกี่เมตรแล้วเนี่ย สายหกเมตรฮะ ก็อย่างที่เห็นเลย ยาวเฟื้อย มีคู่มือมาให้เล็กน้อย มีทั้งไทยและอังกฤษ นี่ใช้แบตเตอรี่ก็เล็กนิดเดียว อืม ไม่เคยใช้อ่ะ ผมซื้อซื้อมาให้คุณศรีภรรยา เอาไว้เหน็บตอนอัดเสียงในรายการอาหารนะฮะ แล้วนี่เขาก็มี วินชิลตัวเล็กๆมาให้ ก็ใส่แบตเตอรี่ยังไงเอ่ย อ่ะ หมุนหมุนหมุน ไหนขั้วบวกไหนขั้วลบ เขามีบอกอยู่นะฮะตรงนี้ ไม่งง ไม่งง ไม่หลงแน่นอน ผมใช้ไม่เป็นยังทำเป็นเลย <laughs> สะดวกดี หัวไมค์อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ รกจัด นี่ฮะ สวมลงไป อย่างนี้ สวมให้ดี เดี๋ยวจะหลุด โอเค ที่เหลือก็แค่เอาไปเหน็บเสื้อ แล้วด้านนี้ก็เอาไปเสียบเข้ากับอะไรก็ได้ เสียบเข้ากล้องโดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าจะเสียบเข้าอุปกรณ์อัดเสียงอย่าง Zoom เอช หก ก็ได้นะครับ ก็ทางเลือกหลากหลายเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ก็อัดอย่างง่ายดายฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเหน็บเสื้อ แล้วก็ใช้ เอช หก มา อืม ยังไงดี อันนี้ดันเข้าไป อืม ก็จะเหน็บได้อย่างนี้ เดี๋ยวก็จะใช้ เอช หก เก็บเสียงบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ใช้ตัวนี้เก็บเสียงคนพูด ก็น่าจะช่วยลดเสียงรบกวนไปได้เยอะเลยครับ ก็จะทำให้อัดรายการแบบ outdoor ได้ง่ายขึ้น เพราะบ้านผมนี่ติดไซต์ก่อสร้างตอนนี้นะ จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีอะไรแบบนี้สักตัวหนึ่ง ก็เป็นแบบประหยัดไปก่อนแล้วกันครับ ก็เอามาฝากให้ดูกัน เป็นทางเลือกนะ เสียบตรงเข้ากล้องได้เลยก็สะดวกง่ายดี สายก็ยาว หก เมตรเลยทีเดียวนะครับ โอเค ตอนแรกก็ว่าจะไม่ลองให้ดูแล้วครับ แต่ว่า ไหนๆก็เอาแล้วเอาสักหน่อยก็เสียบอัดได้ง่ายๆอย่างที่ว่าก็เลยเสียบซะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสียบอยู่กับ กล้อง เจ็ดสิบ ดี ฮะ นี่ก็ประประมาณว่าเหน็บอยู่แถวนี้กันอยู่แล้วอะแถวหน้าอกเนี่ยก็ เอาตัวควบคุมไปหนีบไว้ นี่ก็มีสวิตช์เปิดปิด แล้วนี่ก็ตัวไมค์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมลองขยับออกห่างตัวดูนะ ว่าจะให้ผลยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ ไม่รู้ว่าให้ผลยังไงบ้าง เดี๋ยวลองฟังกันดู แต่เชื่อว่าช่วยได้เยอะเหมือนกัน เพราะผม ลองมาตอนอยู่ที่ร้านแบบเสียงดังมากเลย ภายในห้างนะครับ ก็ เวลา ขยับออกไกลตัวก็จะเบาลง แล้วก็เสียงรอบข้างที่อยู่ห่างจากเราเองก็จะไม่ค่อยเข้ามารบกวนสักเท่าไหร่นัก ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ โดยการที่เราเหน็บไว้อย่างนี้ไมค์ก็จะอยู่ใกล้ตัวเรา เราก็ปรับระดับเสียงให้พอดีกับเรา โดยเฉพาะเสียงที่อยู่รอบข้างก็จะถูกลดลงไป เพราะว่าเขาอยู่ห่างนะ ก็ถือว่าเป็นไมค์ที่ใช้เฉพาะจุด และให้ผลดีใน ราคา ยังไงดี ประหยัด จะว่าดีไหม ลองดูดีกว่า ผมไม่อยากพูดจาตัดสินนะ ผมเองก็เพิ่งเคยใช้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าตอบโจทย์ในตัวงานนะ ถ้าเป็นของที่แพงกว่านี้ก็คงจะให้คุณภาพที่ดีกว่านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ขอเริ่มต้นด้วยราคานี้ไปก่อน ประหยัด ขอทดลองทดสอบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำรายการอาหารของคุณศรีภรรยาออกมา แล้วก็ทำนู่นทำนี่ของผมไปเรื่อยแหละ ก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ ก็ติดตามกันดูนะครับ โอเคครับ แล้วไปเจอกันใหม่กับผมนายพุทธบุตรหนูยังนะครับ สวัสดีครับ